นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของ ชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ สามสิบห้า การตัดสินใจ หลังจากวันนั้น ชายหนุ่มก็ไปหาจารบุรุษตามที่ได้นัดหมายกันไว้อีกครั้ง ครั้งนี้จารบุรุษผู้นั้นไม่ได้ปิดบังตัวเอง เพียงแค่แต่งชุดดำแล้วโพกหัว เพื่อที่จะกำบังตัวจากยามรักษาการภายในพระราชวังเท่านั้น นี่เป็นข่าวสุดท้ายที่เราจะนำมาให้ บอกท่านเจ้าคุณว่าเราเองก็ต้องหนีออกจากพระนครในค่ำคืนนี้เช่นกัน จารบุรุษเอ่ยขึ้น ก็ผมเห็นว่าท่านควรเข้าไปอยู่ในกองทัพของท่านเจ้าคุณจึงจะเหมาะ เพราะเวลานี้ภายในพระนครมีเพียงที่นั่นเท่านั้นที่ปลอดภัย พ่อพัดเสนอแนะนำทางออกให้กับจารบุรุษ เราเองก็คิดว่าที่นั่นคงปลอดภัย แต่มาบัดนี้ความจริงของไส้ศึกปรากฏ ท่านเจ้าคุณเองคงคิดที่จะเอาตัวเองเข้าแลกเพื่อบ้านเมืองเป็นแน่ เราจึงจำเป็นต้องไปยังที่ที่ปลอดภัยกว่านั้น จารบุรุษนั้นตอบด้วยไหวพริบเหนือคนธรรมดา ท่านนี่มีไหวพริบเหนือคนธรรมดาเสียจริง ถูกแล้ว เราเองก็คิดว่านับจากนี้ไปกองทัพของท่านเจ้าคุณคงเข้าสู่สนามรบเป็นแน่ กระผมขอเสนอให้ท่านไปหลบภัยที่เมืองชลบุรี ที่นั่นท่านจงไปหาท่านข่าวบดีมั่วเสง แล้วบอกกับท่านว่าพ่อพัดเป็นคนแนะนำให้มาอยู่ด้วย และจงเล่าเรื่องราวตามสมควรให้ท่านมั่วเสงได้ทราบ แล้วท่านจะปลอดภัย ชายหนุ่มอธิบาย เราขอขอบน้ำใจท่านมาก เรามีชื่อว่าสัจจา กระผมชื่อพัดขอรับ เอาละ ต่อไปจะเป็นข่าวสุดท้าย สัจจาเอ่ยขึ้น ไส้ศึกภายในพระราชวัง คือพระยาพลเทพ กับเจ้าจอมพิมลจันทร์ เมื่อเสร็จสิ้นบทสนทนา สัจจาก็กล่าวลา แล้วเดินหายไปในความมืด ทิ้งให้พ่อพัดนิ่งเงียบกับข่าวไส้ศึก ในวันรุ่งขึ้นที่ค่ายทหารเมืองตาก ชายหนุ่มเดินเข้าค่ายทหาร ผ่านทหารยามไม่กี่คน เข้ามาในค่าย และเช่นเคย ทหารทุกคนต่างทำความเคารพในกองหนุ่มเหมือนวันวาน เขาเดินมาจนถึงกลางลานวัด ทหารทุกคนกำลังมุงดูกระไรกันอยู่ ทุกคนดูอย่างสงบ เป้ง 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 เสียงดาบกระทบกัน ดังมาจากกลางลาน พี่ชายกำลังทำกระไรกันอยู่หรือขอรับ ชายหนุ่มถามทหารนายหนึ่ง ที่ยืนดูอยู่หลังแถวสุด ท่านนายกองอาสา พวกกระผมกำลังดูท่านเจ้าคุณกับพันทิพย์ซ้อมดาบกันอยู่นะขอรับ ทหารนายนั้นตอบ ชายหนุ่มเมื่อรู้ดังนั้น จึงค่อยๆแหวกกลุ่มทหารไป แต่พอทหารทุกคนรู้ว่า นายกองอาสาจะเข้าไปดู ก็หลบให้กันเป็นแถวด้วยความเคารพ ชายหนุ่มยิ้มน้อยๆ แล้วเดินเข้าไปยืนอยู่แถวหน้า ด้วยท่าทางองอาจ เบื้องหน้าเขาคือการต่อสู้ ระหว่างนักดาบผู้เก่งกาจสองคน พญาตากสิน ว่องไวและหนักแน่น การลงดาบแต่ละครั้งหนักหน่วงราวค้อนเหล็ก ส่วนพันทิพย์เองก็ว่องไว รับดาบแต่ละครั้งลดแรงปะทะได้กว่าครึ่ง ชายหนุ่มคิดว่า ความว่องไวของพันทิพย์ในครั้งนี้ กับครั้งที่ประลองกับเขานั้นช่างแตกต่างกันมากนัก ในครั้งที่ประลองกับเขา พันทิพย์ช้ากว่านี้ถึงห้าส่วน ส่วนท่านอาจารย์ศิลป์เอง เพลงดาบก็ว่องไวพอๆกับพันทิพย์ นี่หรือฝีมือที่แท้จริงของนักดาบ เมื่อเปรียบเทียบกับเราแล้ว เราเหมือนเด็กอมมือเลยทีเดียว ชายหนุ่มอุทานเบาๆ เป็นเยี่ยงไรบ้างพ่อพัด ฝีมือของพันทิพย์น่ะ พันทิพย์เป็นนักดาบที่เก่งมากเลยทีเดียวใช่หรือไม่ เสียงดังมาจากข้างหลัง ชายหนุ่มหันไปดู จึงเห็นท่านหลวงพิชัยอาสา ยืนดูอยู่ใกล้ๆ ขอรับ ว่องไวมาก พญาตากเองก็ว่องไวและหนักแน่น ก็ผมรู้สึกว่าตนเองเหมือนเด็กไปเลยขอรับ ชายหนุ่มกล่าว เจ้าเองก็มีฝีมือไม่ใช่น้อย ถ้าได้อาจารย์ดี เจ้าคงเก่งกว่าพันทิพย์หลายเท่า คุณหลวงพูดไป ยิ้มไป สายตาบ่งบอกถึงไมตรี ชายหนุ่มได้แต่คิดถึงท่านอาชู ที่พบที่เมืองเพชรบุรี ถ้าท่านอาชูรับเราเป็นศิษย์คงดี ชายหนุ่มได้แต่อุทานกับตัวเอง ชายหนุ่มหันไปมองดูพญาตากสินกับพันทิพย์ประลองกันอีกครั้ง ทันใดนั้น ชายหนุ่มก็สังเกตเห็นที่แผ่นหลังและลำตัวของท่านอาจารย์ เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น รอยแผลนั่นเหมือนเป็นรอยดาบ เมื่อเห็นดังนั้น ชายหนุ่มก็เข้าใจว่าภาระหน้าที่ที่ท่านอาจารย์ของเขาได้รับนั้น หนักหนาถึงเพียงใด รอยแผลเป็นนั่นหรือ ท่านเจ้าคุณได้มาตอนออกรบรักษาชายแดน ทุกครั้งที่ทัพเมืองตากออกศึก ท่านเจ้าคุณจะเป็นคนนำหน้าเสมอ และจะเป็นคนสุดท้ายเสมอที่เดินกลับเข้าค่าย แม้แต่ตัวเราเองที่ได้ชื่อว่าเป็นทหารคนสนิท ก็ไม่อาจห้ามปรามท่านเจ้าคุณได้ เจ้าพัด เจ้าสามารถห้ามท่านเจ้าคุณได้หรือไม่ หลวงพิชัยพูดออกมาเหมือนรู้ว่าชายหนุ่มกำลังคิดอะไรอยู่ ต่อไปนี้ กระผม จะไม่ยอมให้ร่างกายของท่านพญาตาก มีบาดแผลอีกแม้แต่รอยเดียวขอรับ ชายหนุ่ม หันไปตอบหลวงพิชัยอาสา ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หลวงพิชัยอาสายิ้มให้ ยังพอใจในคำตอบ ภายในศาลา ชายหนุ่ม นั่งรอพระยาตากสินผู้เป็นอาจารย์ โดยมีหลวงพิชัยอาสา นั่งคุยเป็นเพื่อน คุณหลวง ถนัดดาบสองมือหรือขอรับ ชายหนุ่มตั้งคำถาม ใช่แล้ว เรา ถนัดวิชาอยู่สองอย่าง คือวิชาดาบสองมือนี่ กับวิชามวย ซึ่งทั้งสองวิชานี่ เราคิดค้นขึ้นมาเอง เจ้าราชภัฏ เจ้าถนัดวิชากระไร คุณหลวงถามกลับ กระผมเอง ก็ไม่ได้มีวิชากระไรที่ถนัดเลยขอรับ เพียงแต่แค่ใช้เป็นเท่านั้น เจ้านี่ เป็นคนถ่อมตน แบบที่ท่านเจ้าคุณบอกจริงๆ แต่เราเห็นเจ้า ใช้วิชาพระเวทได้ชำนาญ เจ้าคงได้กสิณมาก่อนใช่หรือไม่ ขอรับ กระผมโชคดี มีอาจารย์ท่านหนึ่งถ่ายทอดให้ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง จิตใจเจ้าเอง ต้องแข็งแกร่ง และมีสมาธิมาก จึงฝึกกสิณได้ เจ้านี่ มีวาสนามากทีเดียว คุณหลวงชมชายหนุ่ม ชายหนุ่มรับด้วยการยกมือไหว้ แต่เรื่องวิชาดาบของเจ้า ยังห่างจากสิ่งที่เจ้าหวังอีกไกล หลวงพิชัยนิ่งไปสักครู่หนึ่ง เพื่อมองดูชายหนุ่มให้เต็มสายตา เจ้าอยากปกป้องท่านเจ้าคุณ วิชาดาบของเจ้า ต้องเป็นเลิศกว่านี้ ชายหนุ่ม ก้มหน้าลงสักพักก็เอ่ยขึ้นว่า ขอรับ กระผมเอง ก็ได้รู้ในวันนี้เอง ว่าเชิงดาบของกระผมด้อยนัก แต่ที่ผ่านมา เพราะอาศัยพระเวท กับพระขรรค์เล่มนี้ จึงเอาตัวรอดมาได้ตลอด กระผมอยากเรียนเพลงดาบนะขอรับ ชายหนุ่ม สบตาคุณหลวง ถ้าเจ้าอยากเรียนเพลงดาบ เจ้าจงเอาชนะพันทิพย์ให้ได้ด้วยดาบธรรมดา แล้วเราจะสอนเพลงดาบของเราให้ เพลงดาบของคุณหลวงเป็นหนึ่งในแผ่นดิน พ่อยืนยันได้ พญาตากเดินขึ้นมาบนศาลา แล้วนั่งลงบนแคร่ไม้ ด้วยเครื่องแต่งกายเต็มยศพญา ถ้าลูกจะเป็นศิษย์ของหลวงท่านนี้ คงต้องแสดงความเพียรให้คุณหลวงได้เห็น พญาตากหันไปยิ้มกับหลวงพิชัยเมื่อพูดจบ กระผมจะเป็นศิษย์ของคุณหลวงให้ได้ขอรับ ขอคุณหลวงโปรดเมตตากระผมด้วยขอรับ ชายหนุ่มพนมมือไหว้หลวงพิชัย ขอให้เจ้าใช้พลังกายและกำลังปัญญาของเจ้า เอาชนะพันทิพย์ให้ได้เถอะ แล้วเราจะสอนเพลงดาบของเราให้ต่อไป ขอรับคุณหลวง ชายหนุ่มรับคำ ชายหนุ่มได้เล่าเรื่องราวที่ตนไปพบจารบุรุษ และข่าวที่ได้รับมาให้พญาตากสินกับหลวงพิชัยทหารเอกฟัง หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมด พญาตากก็ทำหน้าเป็นกังวล คุณหลวง เห็นทีวันนี้เราคงต้องขึ้นเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวกันแล้ว อีกห้าบาท พวกเราจะเดินทาง ขอให้คุณหลวงเตรียมทหารฝีมือดีสักสี่คนไปกับคณะของเราด้วย เราเองก็ไม่อาจทราบได้ว่าการเบื้องหน้าจะเป็นเช่นไร แต่สิ่งที่เราคาดการได้เดี๋ยวนี้ คือแผ่นดินนี้ต้องดำรงอยู่สืบไป สายตาของพญาตากสินทอดยาวออกไปเบื้องหน้า ขอรับ กระผมจะไปเตรียมการเดี๋ยวนี้ พูดจบ หลวงพิชัยก็เดินออกไปสั่งการภายในค่าย ส่วนลูก พ่ออยากให้ลูกไปฟังข่าวของคุณหลวงหาวัดที่วัดประดู่โรงธรรม พ่ออยากรู้ว่า พระคุณเจ้าคิดอ่านประการใดกับบ้านเมืองในยามนี้บ้าง พญาตากสินมอบหมายหน้าที่ให้กับชายหนุ่ม ขอรับ ชายหนุ่มรับคำ พร้อมลาพญาตากสินไปทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย พญาตากสินมองดูศิษย์รักของตนจนลับหายไป จากนั้นก็หันมามองแหวนที่ท่านแม่ให้มาแล้วเอ่ยว่า ลูกจะเอาสติปัญญาที่มีทั้งหมด รักษาพื้นแผ่นดินนี้ ให้คงอยู่ตลอดไป ลูกให้สัจจะ